พบกันวันนี้เป็นวันแรกสำหรับการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ระยะที่ 5 กิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงอย่างผับบาร์คาราโอเกะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ภายใต้มาตรการทางด้านสาธารณสุขที่ทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณณัฐพลทุมมาค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศที่ย่านทองหล่อ เช่นเดียวกันมีภารกิจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะ ท่านก็ไปดูความเรียบร้อยภายใต้มาตรการ New Normal ของผับบาร์คาราโอเกะด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากการรายงานของคุณณัฐพลทุมมากันค่ะ คุณณัฐพลคะเชิญค่ะ
ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงพื้นที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อนะครับเพื่อดูมาตรการการผ่อนคลายในเฟส 5 ในวันแรกทั้งนี้จากการตรวจสอบของทางผู้บัญชาการนะครับออกมาเปิดเผยว่าในวันแรกนั้นยังคงมีบางสิ่งที่ผู้ประกอบการในพื้นที่ยังคงต้องปรับปรุงอยู่ครับ บรรดาผับบาร์สถานบันเทิงในพื้นที่ทองหล่อได้มีการเข้ามารับฟังการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อและเจ้าหน้าที่เขตวัฒนาที่ให้คำแนะนำมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 ต่างๆในวันนี้ ที่ถือว่าเป็นการเปิดให้บริการในวันแรกหลังจากมีคำสั่งปิดกิจการไปเกือบ 3 เดือนตามคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค ทั้งนี้พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงพร้อมด้วยพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการลงพื้นที่ตรวจสถานบันเทิงดูมาตรการการผ่อนคลายในเฟสที่ 5 พร้อมกับพูดคุยกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงซึ่งกิจการที่มีการกลับมาเปิดกิจการในเฟสที่ 5 ในวันนี้ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการ 5 ข้อ คือ 1. ตรวจวัดอุณหภูมิ 2. ใส่หน้ากากทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ 3. การเว้นระยะห่างจำกัดจำนวนคนและ 4. จัดจุดล้างมือจุดแอลกอฮอล์และก็ข้อสุดท้ายก็คือการหมั่นทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส รวมไปถึงการกระตุ้นเรื่องการเช็คอินเช็คเอาท์แอปพลิเคชันไทยชนะ ทางนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการยังมี การจัดให้ลูกค้ามีการเว้นระยะห่างที่ไม่เหมาะสมแม้ว่าวันนี้จะมีการปรับปรุงได้ดีในระดับหนึ่งก็ตามซึ่งอยากฝากให้ร้านค้าศึกษาข้อกำหนดที่ออกมาเช่นการไม่ใช้ภาชนะร่วมกันการไม่เสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้เหยือกหรือภาชนะที่อาจจะมีการใช้ปะปนกันซึ่งยังคงเห็นว่าจะต้องมีการปรับปรุงในวันต่อๆไปโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเข้ามาให้คำแนะนำเพิ่มเติมเป็นรายสถานที่อีกครั้ง
เรามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าพวกเราเนี่ยเคร่งครัดควบคุมตัวเองดี อันนี้การมาสถานบริการอย่างนี้แก้วที่หนึ่งดี แก้วที่สองก็พอไหว พอจะดึกอาจจะไม่ควบคุมตัวเองอย่างที่เป็นตอนหัวค่ำแล้ว ตรงนี้เป็นข้อระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เข้มงวดกับตัวเองได้ อะไรที่เอาแต่พอดีพอประมาณ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากบอกผู้ที่มาใช้บริการทุกคนนะครับ คือร้านค้าเนี่ยเขาก็อยากขาย แม้จะมีเครื่องป้องกันต่างๆ มากมาย แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองเนี่ยจะต้องเคร่งครัดว่าถ้าไม่ดีต้องบอกร้านค้าเขาต้องมีเครื่องป้องกันเพิ่มขึ้น เช่นต้องมีแผงกั้นต้องมีภาชนะอะไรต่างๆให้เหมาะสมครับ
ขณะที่บรรยากาศในคืนนี้ถือว่ามีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากแม้ว่าสภาพอากาศในวันนี้จะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเย็นก็ตามครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการกลับมาเปิดให้บริการแม้ว่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของ New Normal ต่างๆทั้งในเรื่องของการวัดอุณหภูมิการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ตามนะครับแต่ก็ยังคงเห็นข้อบกพร่องในเฉพาะในเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะหรือระหว่างบุคคลนะครับที่ยังคงต้องปรับปรุงหลังจากนี้ต่อไปครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ